ถึงจะทำบั๊กในเกมได้ แต่ทำให้เขารักไม่ได้หรอก เจ็บจี๊ดเลยสิ กดไลค์สิเขาจะได้รัก มูห้าห้าแงงแงวแงว
นี่มันบั๊กบ้าอะไรกันวะเนี่ยดูดิ แล้วค่อยลงมาแล้วก็มาบั๊กอะไรแบบเนี้ย เออว่ะ นี่ดูดิยกล้อยกล้อ เอามันตกแมปเวรกรรม <laughs> นี่มันบั๊กอะไรกันล่อเนี่ยโอ้ my god บั๊กอะไรก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ละบั๊กวันนี้สิบบั๊กแปลกๆที่หลายๆคนยังไม่รู้ใน Brookhaven เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่ามีบั๊กอะไรกันบ้างบอกเลยมีแต่บั๊กที่น่าสนใจทั้งนั้นนะก่อนจะไปดูก็ฝากกดไลค์หน่อยได้ไหมถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์หน่อยสิ บั๊กแรกนะท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าเราวางบันไดไว้อยู่ตรง โรงเรียนเลยสวัสดีนะเหรอ ผมจะเอาคนนี้มาทดลองด้วยคือพี่หน้าเราของเราทดลองบั๊กนั่นเองมันจะมีแบบบั๊กทำกับเพื่อนเลยนะ เรากดมาที่กระเป๋าก่อนนะท่านผู้ชมเมื่อกี้กดผิดคือให้เราเอาบันไดออกมาบันไดมันจะวาร์ปมาหาเราได้นะ เออมันฟังมันดูแปลกๆใช่ไหมล่ะเดี๋ยวผมจะพามาทำกันดูนะท่านผู้ชมนะนี่บันไดเงี้ยอืมแล้วก็มันจะเป็นสถานที่ที่แบบสามารถเปลี่ยนได้ใช่ไหมก็คือพวกสระน้ำพวกยิมพวกอะไรเนี่ยเอออย่างเช่นแบบมันจะเป็นสนามบาสเกตบอลอะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเอาสนามบาสเกตบอลมาหรืออะไรก็ได้ถ้าเรา spawn บันไดแบบไว้อย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไปเปลี่ยนเป็นสถานที่อื่นนะเว้ยอย่างเช่นผมจะเปลี่ยนเป็นจากสนามบาสเกตบอลเป็นสระน้ำเงี้ยบันไดมันจะวาร์ปมาหาเรานะอันนี้ผมไม่รู้ว่าบั๊กนี่มันยังมีอยู่ไหมวะปั๊บ เอาไม่มีเว้ยแต่ก่อนบันไดมันจะวาร์ปมาหาเรา เดี๋ยวเอาใหม่ท่านผู้ชมไหนลองมา spawn นี่ดิผม spawn บันไดในสระน้ำนะเออเดี๋ยว spawn บันไดในสระน้ำเสร็จเสกสนามบาสพึบเอาแล้วบันไดฉันไปไหนอะ spawn บันไดตรงนี้ เสกสนามบาสพึบแดน spawn บนนั้นแต่ก่อนมันทำได้นะเว้ยท่านผู้ชมบันไดมันจะวาร์ปออกมาอยู่ตรงแถวๆนี้นะเว้ยสงสัยเขาแก้แล้วแต่ฉันก็จะไม่ตัดออก โอ้พี่อันแรกพี่ก็โมเลยเหรอพี่อันต่อมานะท่านผู้ชมให้เราขึ้นไปบนภูเขานู่นนะท่านผู้ชมเราสามารถขี่โดรนได้นะเว้ยแล้วก็วาร์ปไปบ้านอย่าบอกนะอันนี้ทำไม่ได้อีกวะ อุตส่าห์ฉันรวบรวมฉันเตรียมมาให้พวกแกแล้วนะนี่มาเสิร์ฟถึงที ทำไมมัน fail วะอันแรกวะ โอ้โห นี่เราสามารถขี่โดรนนี้แล้วก็วาร์ปไปจุด spawn บ้านได้นะท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นโดรนนะท่านผู้ชมสามารถควบคุมทิศทางได้หรือกดกระโดดแบบเพื่อให้เราออกจากโดรนได้เออวะไม่ใช่นี่เราขึ้นโดรนอันไหนก็ได้นะท่านผู้ชมแล้วให้เรา ขี่ขึ้นไปแล้วก็วาร์ปไปจุด spawn บ้านได้ นี่แล้วมันก็จะแบบเหมือนเราลอยได้เลยเว้ยเห็นไหม อันนี้มันจะไม่หล่นแล้วนะเว้ยนอกจากเราจะกระโดดลงนะ นี่หรือแบบไปประชิดแบบพื้นดินอะไรประมาณนั้นเออมันก็จะหายไป ถือว่าเป็นเป็นบั๊กหรือเปล่าว่ามันสามารถแบบวาร์ปมาได้เออวะถือว่าแปลกเหมือนกันต่อมานะท่านผู้ชมเป็นอันนี้เป็นบั๊กน่าจะสำหรับคนที่มีพรีเมียมเท่านั้นนะที่ทำได้ก็คือการ spawn จักรยาน วงกลมนี้มาก่อนนะท่านผู้ชมมันจะทำให้ตัวละครเราบั๊กเว้ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันบั๊กอะไรเดี๋ยวก่อนอื่นผมไปหาพื้นที่ดีๆก่อนเพิ่มความเร็วเพิ่มความเร็วโอ้ my god ปั่นซอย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 เท้าต่อมาก็จะให้เรานั่งอยู่บนจักรยานนะท่านผู้ชมแล้ว spawn จักรยานไม่ใช่ดิต้องลงก่อนหรือเปล่านั่งจักรยานคันนี้แล้ว spawn จักรยานคันเขียวมาแล้วหลังจากนั้นให้เราลบจักรยานคันเขียวออก <laughs> มันจะบั๊กแบบนี้เฮ้ยบั๊กอะไรวะเนี่ยดูดิดูดิ เออว่ะประเด็นคือมันแก้ไม่ได้นะประเด็นรีตัวละคร ถ้าฟังไม่ทันเอาใหม่นะ spawn รถจักรยานวงกลมนี่มาก่อนแล้วก็ไปนั่งไปนั่งเบาะคนขับ อะไรนี้ก็กระโดดลงกระโดดลงเสร็จ spawn จักรยานเขียว spawn จักรยานเขียวเสร็จ เอาอันนี้ไม่บั๊ก หรือนั่งนั่งปั่นก่อนแล้วก็ spawn จักรยานโดดลงมา spawn คันเขียว ลงแบบนี้บั๊กเออเห็นไหม มันบั๊กได้ไงวะนั่งเบาะคนนั่งไปปั่นก่อนนะผู้ชมแล้วค่อยลงมาแล้วก็มาบั๊กอะไรแบบเนี้ย เออว่ะ ต่อมานะท่านผู้ชมเราสามารถทำรถให้มีไฟกระพริบได้เว้ยก็คืออย่างแรกให้เรา spawn มาแถวๆจุดที่เท่าไหร่วะ จุดที่สิบเก้า ยี่สิบอะไรก็ได้เออมา spawn จุดที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยก็ได้แล้วก็ spawn รถที่เราอยากที่อยากให้มันมีแบบไฟกระพริบนะเช่นผมอยากเอารถคันนี้แล้วกันนี่เออ แต่ผมขอเปลี่ยนรถเป็นสีขาวนะเพื่อไฟกระพริบที่มันชัดเจน นี่มีคนถามพี่แล้วใครไม่มีแบบเปลี่ยนสีรถได้แล้วพี่ก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าสีรถมันไม่เกี่ยวนะแล้วให้เราขี่แบบไปจุดอันเนี้ยมาจุดที่ยี่สิบเอ็ดนะหลังจุดอย่างเงี้ยขี่คว่ำลงมาก่อนอันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือเปล่า ใช้กล่อง prop ตกแต่งเอานี่รถไม่คว่ำวะ ทำให้รถมันพลิกคว่ำกันเว้ย เออพลิกพลิกพลิกแบบนี้แหละ เออพอรถมันพลิกคว่ำแบบเนี้ยให้เรากดมาที่กระเป๋าแล้วก็หากล่อง prop เนี่ยกดมาที่กล่อง prop แล้วก็เลือกไฟนะท่านผู้ชมเอาไฟมาตั้งเว้ย เนี่ยไฟอันนี้ก็ได้นี่อันนี้เออเอามาตั้งในรถเราเห็นไหมแบบเนี้ยมันอันนี้จะเป็นไฟหลากสีนะเอาตั้งเท่าที่แบบอยากตั้งโชว์ไปเลยนะผู้ชมมันจะเป็นไฟกระพริบให้เรานะนี่เห็นไหม นี่รอดูรอดูผลงานผม เอาผมไปลบอันเก่าทำไม ของผมไอ้ <laughs> ป้ายบ้านนี่บังไว้แต่ก็ไม่เป็นไรงั้นตั้งไว้ อ๋อแล้วผมไปลบทำไมเนี่ยแล้วให้เราไปนั่งตรงคนขับนะท่านผู้ชมไปนั่งตรงคนขับแล้วก็คนขับฝั่งนี้นี่ว่ะ แล้วก็กดตัว H นะท่านผู้ชมในคอมกดตัว H นะในในมือถือก็น่าจะกดรูปตัว H นี่มันจะทำให้เราแบบดูดิมันรถเราเอาเอาอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะมันจะทำให้เราเหมือนรถมีไฟกระพริบนะท่านผู้ชมแบบจะปรับภาพไปเป็นตอนกลางคืนเงี้ยเนี่ยไม่พอตกกลางคืนปั๊บดูดิ มันรถเรามีไฟกระพริบเหมือนเป็นเป็นบั๊กหรือเปล่าเนี่ยขี่ไปแบบโดดเด่นเลยนะแบบถ้าตอนกลางคืนมืดๆนี่เออทำให้แบบคนอยากได้กับเราเลยอะไรประมาณนั้นเออเห็นไหมก็จะปรับมาเป็นตอนกลางวันปกติเห็นไหมดูดิรถแบบมีออร่าเลยนะดูดิถ้ารถเป็นสีฟ้าเหมือนสีเดิมๆมันเหรอว่ามันก็เห็นนะไฟกระพริบหรือเปล่า อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าสีขาว ท่านผู้ชมก็ลองหารถสีขาวมาก็ได้รถสีขาวก็มีอยู่อย่างเช่นคันพวกนี้หรือรถตำรวจเนี่ยเออเห็นไหมแต่ผมพยายามแบบที่จะสื่อให้ท่านผู้ชมเห็นไฟชัดที่สุดไงก็คือสีขาวนี่เห็นไหมเออ ลบรถไปซะต่อมานะท่านผู้ชมเราสามารถให้เพื่อนมาปั่นจักรยานบนรถเราได้ อย่างแรกให้เรา spawn รถมาก่อนเอารถอะไรก็ได้ที่ท่านผู้ชมชอบผมจะเอารถคันเดิมเหมือนกันคันเมื่อกี้คันนี้ก็ได้เออในเพื่อนของท่านผู้ชมนะเว้ยแบบมา spawn แบบขี่จักรยานเงี้ยนี่เพื่อนมาละ ได้นาหรอแต่เรานี่ต้องเอากล่อง prop นะท่านผู้ชมกดมาที่กล่อง prop เราหาแบบหมวดหมู่เก้าอี้นะท่านผู้ชมสามารถแบบตั้งเก้าอี้นะตั้งเก้าอี้นี่นี่อันแรก แล้วก็เอามาวางวางหันหน้าออกมาอย่างเงี้ยก็ได้เออแล้วให้เพื่อนของเราแบบปั่นจักรยานเงี้ยเอาจักรยานคันไหนก็ได้ที่เพื่อนเราชอบปั่นจักรยานแล้วก็มาขึ้น ขึ้น <laughs> นี่เนี่ยพอเพื่อนเราขึ้นแบบนี้แล้วใช่ป่ะผมบังคับสองเครื่องโทษทีนี่มันจะเหมือนรถยกล้อได้ไปดูดิแล้วเพื่อนเราก็ปั่นจักรยานเหมือนใช้แรงงานเพื่อนเราด้วย <laughs> เพื่อนนาหรอ ถ้าเพื่อนเราปั่นอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ะ แต่รถเหมือนจะยกล้อ <laughs> นี่ไม่เห็นไหมมีจังหวะยกล้อหนึ่งสองมันจะมีจังหวะยกล้อว่ะ <laughs> มันปั่นเลยบั๊กอะไรเนี่ยเออก็ลองมาทำดูก็ได้เออว่ะโคตรดีเลย โอ้ my god นี่ดูดิยกล้อยกล้อ หนึ่งสองมันเด้งเด้ง อืมไม่ยกวะ นี่ไง บางทีมันก็ยกนะเออวะน่าสนใจไหนลบรถดิมันจะบั๊กอะไรป่าวะ อ้าวเพื่อนตกแมปเวรกรรม <laughs> เออเบคอนกระโดดขึ้นมา น่ารอรอเนี่ย ต่อมาเป็นบั๊กอันนี้นะท่านผู้ชมเราสามารถไปกับเพื่อนได้เลยแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะขยับเดินได้หรือเปล่าทำตามผมนะแบบอันนี้น่าจะเป็นบั๊กแบบที่ทำสองคนนะท่านผู้ชมนี่เพื่อนน่ารอผมมาแล้วอย่างแรกให้เราเอาเพื่อนเราเอาเตียงอันนี้มาก่อนนะเตียงโรงพยาบาลของเราพอเตียงโรงพยาบาลมาเสร็จแบบนี้ท่านผู้ชมให้เราขึ้นไปนอนแบบนี้เออให้เราขึ้นไปนอนก่อนนะเว้ยแล้วหลังจากนั้นให้ส่งคำขอนะท่านผู้ชมคลิกไปตรงที่ตัวเพื่อนก่อนลิ้นพันกัน แล้วก็ขอขึ้นไหล่นะท่านผู้ชมอันแรกเออพอส่งคำขอไปแล้วนะท่านผู้ชม เพื่อนท่านผู้ชมกดยืนยันไปกดยืนยันคำขอการขึ้นไหล่มันก็จะเป็นแบบแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเพื่อนท่านผู้ชมเอาเตียงออกนะ นี่แบบนี้แล้วเราก็จะกระโดดไปกับเพื่อนได้แบบนี้ <laughs> เหมือนเดินไปแล้วแบบห่อไปแบบนี้เบคอนเพื่อนเราก็จะอยู่ข้างล่างเออแต่เพื่อนท่านผู้ชมอาจจะไม่ใช่เบคอนเหมือนฉันก็ได้ดูดิมันก็จะเป็นบั๊ก นี่มันบั๊กอะไรกันล่อเนี่ยโอ้ my god กดวางเพื่อนลงนี่เออเพื่อนเราก็จะ เดินได้ปกติหรือเปล่าเออเห็นไหมมันก็จะไม่บั๊ก อันนี้ก็จะเป็นบั๊กประมาณนี้เห็นไหมเห็นไหม <laughs> นี่มันบั๊กอะไรกัน ต่อมาท่านผู้ชมเป็นบั๊กอันนี้นะเว้ยเราสามารถยกล้อได้อยู่กับที่แต่เป็น spawn รถใส่บันไดนะผมที่รูปรถเอารถคันไหนก็ได้ท่านผู้ชมอยากให้รถมันยกล้อมันคล้ายๆกับบั๊กอันที่เพื่อนมาปั่นจักรยานหลังรถเราแหละนี่เดี๋ยวผมจะพามาทำแล้วกันนี่ ขี่รถแบบนี้ ให้เราแบบ spawn บันไดมานะท่านผู้ชมก็เลือกจุดระยะที่จะ spawn บันไดให้มันตรงๆนะ ไม่รู้จะกะยังไงจะบอกไงเอาบันไดในกระเป๋ามานะ แล้วก็หันหน้าเข้าท้ายรถเราไปรถอะไรก็ได้ spawn ปั๊บ spawn บันไดปั๊บเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้ต้องให้มันอยู่แบบนี้ spawn ข้างๆรถแบบนี้ ปั๊บนี่มันก็จะติดแล้วเราก็ขี่รถ <laughs> มันก็จะยกล้อถ้าเราถ้าเราลงมันก็จะยกล้ออยู่ดีมันก็จะเป็นสั่นๆแบบนี้ <laughs> เห็นไหมเออว่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นบั๊กนะใช่หรือไม่ใช่นั่นแหละพวกแก บัก ลบบันไดออกรถมันจะหายยกล้อไหมวะเออรถก็หายยกล้อแต่ทำไมล้อหลังมันเฮ้ยมันล้อจะหลุดเลยวะเอาไม่บักแล้วเมื่อกี้น่าจะเป็นบักนิดนึงสำหรับล้อรถ ลบรถไปซะเบคอนแกอยู่นี่ฉันจะใช้งานแกอยู่แต่ขอบักนี้ก่อนอันต่อมาจะเป็นมอไซค์นะผู้ชมให้เรา spawn มอไซค์มามันจะเป็นแบบมันแสงออร่าใครมีมอไซค์คันไหนก็ใช้คันนั้นนะเอามอไซค์แบบไหนก็ได้เออรถธรรมดานี่ก็ได้ผมที่กระเป๋าเลื่อนมาจนสุดนะท่านผู้ชมก็จะมีไม้ทาสีเนี่ยเวลาเรากดทาสีมันจะมีแสงออร่าใช่ไหมเนี่ยจะมีแสงออร่าแบบนี้แต่เราขึ้นมอไซค์แล้วก็ทำให้มันมีแสงออร่าได้เว้ยกดกดไม้ทาสีเสร็จใช่ไหมแล้วก็นั่งขึ้นมอไซค์ กดไม้ทาสีขึ้นมามันยังจะไม่เป็นออร่านะกด F ไปประมาณให้ให้มันถึง เอฟ สี่ นะ นี่ ก็จะมีออร่าไปด้วยแล้วก็แบบนี้ไปด้วยถ้าเราอยากให้มันอันนี้กว่าเดิมก็กดมันตรงที่เข็มไม้แล้วก็ยกล้ออันนี้ผมนี่ท่านผู้ชมน่าจะรู้ที่เห็นไหม เราสามารถกดฟันเฟืองเลือกสีได้ด้วยนะว่าเราจะเอาสีอะไรให้มันมีออร่าแบบตอนขี่รถด้วยเห็นไหมนี่เห็นไหมผมจะเอาสีอะไรเห็นไหมมันก็จะมีออร่าเห็นไหมดูดินี่เห็นไหมเออมีออร่าถือว่าเป็นบั๊กหรือเปล่านี่ฉันก็ไม่รู้เพราะว่าจับจังหวะอื่นมันไม่ขึ้นสีให้เลยวะถ้าจับจังหวะ กดสี่สี่รอบตัว F สี่รอบเนี่ยเฮ้ยเกือบชนเบคอนเอาแล้วเบคอนมานั่งด้วยได้ไง นั่งแบบยกล้อเลยล้อนี่ ลบรถไปซะเบคอน ต่อมานะท่านผู้ชมเป็นบั๊กที่ทำกับเพื่อนอีกนะท่านผู้ชมก็คือเป็นอันนี้นะเว้ยเป็นบั๊กค่อนข้าง แปลกนิดนึงนะอย่างแรกนะท่านผู้ชมขอคำขอให้เพื่อนขี่ขี่หลังเรานะท่านผู้ชมอันสุดท้ายแล้วเพื่อนก็กดตกลง เนี่ยแล้วเพื่อนเราก็จะขี่หลังแบบนี้ใช่ไหม เพื่อนขี่หลังเสร็จให้เราออกเกมไปกดออกไปเลยรีบกดออกปุ๊บพอเราออกเกมเสร็จใช่ไหมท่านผู้ชมให้เราจอยเพื่อนเข้าไปใหม่ จอยเข้าไป อ่าพอจอยเข้ามาเสร็จเพื่อนเราก็จะนอนหรืออยู่ท่าไหนก็ได้เออจะอยู่ท่าแบบนี้แหละหลังจากนั้นให้เรา spawn รถมาก่อน spawn รถอันนี้รถโรงเรียนรถอะไรก็ได้นี่ทำแบบนี้หลังจากนั้นให้เราส่งคำขอเพื่อนไปอีกนะท่านผู้ชมเป็นการขึ้นไหล่หรือขึ้นหลังก็ได้อ่ะผมจะเอาขึ้นขึ้นหลังเหมือนเดิม ส่งไปเพื่อนก็กดตกลง ขึ้นไหล่ก็ได้นี่แล้วเพื่อนก็จะมาขึ้นไหล่แล้วมันก็จะเป็นบั๊กอะไรแบบนี้เออแล้วหลังจากนั้นให้เราพิมพ์คำว่า woof นะท่านผู้ชมมันจะทำให้รถกระเด็นด้วยผมลืมบอกบั๊กนี่แล้วเราก็จะอยู่อย่างนี้นี่แล้วเราก็มาขึ้นรถมันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> เห็นไหมเออแล้วรถมันก็จะกระเด็นเฮ้ยเฮ้ยมันทำยังไงวะเนี่ย นี่มันบั๊กบ้าอะไรกันวะเนี่ยดูดิ เออท่านผู้ชมฟังทันไหมก็ถ้าฟังไม่ทันก็ย้อนดูอีกรอบนะกันหรือว่าทำค่อนข้างซับซ้อนนิดหนึ่งนะเออนี่มันบั๊กอะไรกัน <laughs> กระโดดรถเวอร์ชันใหม่นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ <laughs> กดปล่อยเพื่อนแต่เพื่อนไม่ปล่อยนะท่านผู้ชมน่าจะให้เพื่อนรีตัวหรือเปล่าให้เพื่อนออกเกมไปเลยถ้ารีตัวไม่ได้ให้เพื่อนออกเกมนะมันน่าจะเป็นบั๊กหนักอยู่ผมรู้สึกว่ารีตัวแล้วมันไม่หายเมื่อกี้นี่มันอะไรกันอันต่อมานะท่านผู้ชมก็จะเป็นอันคล้ายๆกันกับอันนั้นที่ผมพาทำไปแบบเราขึ้นเตียงเพื่อนนะให้เพื่อนเราเอาเตียงมานะท่านผู้ชมนี่แล้วเราก็ขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปดี <laughs> ทำไมมันต้องกระโดดบั๊กอะไรวะทีนี้เราก็ขอเพื่อนเราไปขึ้นไหลก็ได้อเล็กแล้วเพื่อนเรากดตกลงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ให้เพื่อนเราเอาเตียงออกแล้วเราก็กระโดดขึ้นแบบนี้แล้วเราก็พิมพ์คำว่า whoop U O L F เนี่ยถ้าเราพิมพ์คำว่า whoop แล้วมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย <laughs> บั๊กอะไรก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมแต่ละบั๊กวันนี้ <laughs> ยังปั่นเลยบักกับเพื่อนไหนลองมากระโดดกระโดดกระโดดหมุน <laughs> ยังปั่นพอแล้วฉันเวียนหัวเบคอนบอกพอแล้วเออก็จะประมาณนี้มันผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับผมสำหรับสิบบัคก็บัคแรกทำไม่ได้นะก็ขออภัยด้วยก็ลองมาทำดูก็ได้ถ้าใครชอบอะไรต่างๆที่ผมพาทำนะถ้าใครงงก็ย้อนกลับไปดูใหม่แล้วกันไม่เร็ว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 